สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับหายจากวงการเปิดร้านอาหารหาเลี้ยงตัวเองเปิดภาพล่าสุดพล ตัณฑเสถียรอดีตพระเอกดังเรียกได้ว่าห่างหายจากวงการทีวีไปมานานพอสมควรสำหรับอดีตพระเอกดังอย่างพล ตัณฑเสถียรที่โด่งดังมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการช่วงอายุ 24 ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้หายไปซึ่งก่อนที่หนุ่มพลจะหันหลังให้กับวงการนั้นก็ได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายเลยทีเดียวทำให้เป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับคอยติดตามมากพอสมควร และชีวิตปัจจุบันของพลนั้นได้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองชื่อร้านว่า Wicked อยู่ที่ชั้น 5 ของห้างสรรพสินค้าสยามสแควร์วันซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อครัวอย่างจริงจังสอนทำอาหารเปิดร้านถ่ายรายการเลยไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับงานละครเท่าไหร่วันนี้เลยขอมาอัปเดตชีวิตวัยเกษียณของวงการให้กับแฟนๆได้ชมกันจุดเปลี่ยนที่นักแสดงกลายมาเป็นเชฟมืออาชีพวงจรชีวิตนักแสดงทุกคนก็เหมือนกับอาหารที่มีวันหมดอายุสำหรับพลนั้นเข้าใจข้อเท็จจริงนี้ดีทำให้หลังจากที่สัมผัสชีวิตคนเบื้องหน้าได้ไม่นานก็เริ่มคิดว่าจะมองหาอาชีพใหม่เพื่อให้ตนเองนั้นยังคงอยู่ที่หน้าจอทีวีได้ต่อไป แม้จะไม่ได้เป็นนักแสดงเช่นเคยและเชฟก็กลายเป็นอาชีพที่เขาเลือก ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ